ใน <coughs> ช่วง สี่โมง เราก็เริ่ม มา นั่งสมาธิกัน บางครั้งก็มีฟังธรรมไปก็สลับกันไป จากนั้นก็ทำวัดเย็น ก็จบลงเมื่อสักครู่ จากนี้ก็จะกล่าวธรรมะสักเล็กน้อย สักสิบ สิบห้านาที แล้วก็ปฏิบัติไปร่วมๆสองทุ่มอาจจะได้ฟังธรรมอีกสักสิบนาที ก็ สี่ชั่วโมง ก็เป็นการทำความเพียร ถ้าเราทำบ่อยๆเราก็จะได้นิสัย และก็ได้จิตใจด้วย ได้นิสัยได้จิตใจ ที่เราน้อมมาสู่ กรรมที่สะอาด ธรรมาจิบอกธรรมาซึมซับพลังพุทธคุณ ธรรมคุณสังฆคุณอยู่ทุกวัน เพราะจิตมารู้ธาตุขันธ์มาธรรมากำหนดรู้อยู่ ว่ามันจะไม่ สกปรก ไม่มีอกุศลใดๆที่เรา เรายินดีกับสิ่งนี้ หรือไปผูกใจอยู่กับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งคนใดคนหนึ่งเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่นะเพราะว่าต้องการตัดภพชาติ มีแต่กรรมอโหสิกัน ส่วนผู้ที่ไม่รู้ก็ยังจองเวรกันอยู่ยังพยาบาทกันอยู่ยังผูกใจเจ็บว่าเขาด่าเราเขาว่าเราเขานินทาเรา เขาทำคนที่เรารัก อะไรสักอย่างที่เป็นเหตุผลที่ต้องผูกใจ ให้มีภพใหม่ต่ออีก กตมาไม่ต้องการ ไม่ต้องการเพราะว่าการแก้แค้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยมีแต่ความ เดือดร้อนและความเสียหายและตัวเองก็ ตกนรกไปด้วย อย่าดีใจนะ เรายึดความถูกต้องด้วยความพยาบาทเราก็ตกนรกนะ อย่าลืมคำนี้ด้วยนะแม้แต่ถูกถ้าเราไปยึดมาก ก็ตกนรกเหมือนกัน อย่ากล่าวว่าเป็นเรื่องผิดนะนี่เอาเรื่องถูกด้วยนะ เราก็ตกนรกได้ ปัจจุบันเราก็ร้อนอยู่แล้ว แล้วมันก็ผูกใจ เพื่อ ความสุขเหรอไม่ไม่ใช่คำตอบ เพื่อ ตัวกูเหรอ เป็นคำตอบ เกมนี้ไม่มีใครได้มีแต่เสียกับเสีย และเราก็มีบาปมีเวรมีกรรมไปอีก แต่ว่าระดับพระอริยะโสดาแล้วท่านไม่ผูกใจแล้ว แต่ว่าท่านกั้นกระแสของใหม่ไม่ให้เข้าแล้ว เหลือแต่อนุสัยขันธสันดานเดิมที่ท่านต้องชำระขัดเกลาจนกว่าท่านสำเร็จอรหันต์ จึงไม่ไปในที่ทุกขติหรือภูมิทุกขติใช้คำนี้ แต่ถ้ามีกรรมก็ต้องใช้กันไป แต่ท่านก็ไม่ ยึดถือแล้ว มันเป็นการเจ็บครั้งสุดท้าย มันเป็นการสูญเสียครั้งสุดท้าย เหมือนกับพุทธะ ครั้งหนึ่งที่ยืนบน ยอดเขาลงมาแล้วก็มอง ไปที่ เมืองกรุงกบิลพัส พระองค์ทรงอุทานเลยว่าการเห็นครั้งนี้เป็นการเห็นครั้งสุดท้าย เราจะไม่ได้หันกลับมาเห็นสิ่งนี้อีก เราจะไม่ได้ข้องอยู่กับสิ่งนี้อีก ทุกอย่าง เมื่อพระองค์ ผ่านพระพักตร์ไปแล้ว สิ่งนี้จะไม่มีอีกเลย เพราะนี่คือการจาก ที่ไม่มีวันกลับมาอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นบุคคล สถานที่ สิ่งของทั้งหมด มันจบลงแล้ว แต่ถ้าใจเรายังไม่ตัดเรามีข้ออ้าง เรามีเหตุผล ก็เวียนเกิดต่ออีก เหตุผลทั้งหมดนั่นแหละคือภพชาติที่เราผูกใจกันอยู่ แต่ว่า ผู้ที่จะหลุดพ้นท่านอยู่เหนือ สิ่งสมมุติของเหตุผลนั้น อารมณ์เราเราตั้งชื่ออะไรก็เป็นอย่างนั้น เหมือนชื่อต้นไม้เราเปลี่ยนชื่อมันก็เปลี่ยนชื่อ เราเรียกชื่อนี้มันก็ชื่อนี้ ชื่อคนก็ยังเปลี่ยนชื่อได้ สมมุติขึ้นมาใหม่ ตามความเป็นจริงก็ขานเรียกกัน และเรา จะมาติดยึดอยู่กับ โลกสมมุติสิ่งสมมุติ และชีวิตสมมุติเนี่ย ที่ไม่พ้นทุกข์เพื่ออะไร บอกว่าเพื่อความสุขสบาย เหรอ ไม่ใช่ ถ้าเพื่อความสุขสบายอย่างเดียว เราคงไม่ ไม่แลกมาด้วยความ เหนื่อยยากลำบากทั้งชีวิต เราต้องการความสำเร็จ มากกว่าคำ ความสำเร็จ อาตมาก็นิยามคำว่าความสำเร็จ มันมากกว่าคำว่าความสุขสบาย เพียงร่างกายนะ เพราะเราก็ต้องการให้จิตใจของเรา ไม่ต้องร้อนใจ ไม่ต้องทุกข์ใจ ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเจ็บปวด ไม่ต้อง อกสั่นขวัญแขวน แสดงเราต้องการความปลอดภัยของดวงจิตเรา เราต้องการความหมดจด ภายในจิตเรา ที่ไม่มีอะไรมาเบียดบังเบียดเบียน ให้เราต้องอึดอัด คับแค้น หรือโมโหโทโสจริงๆเราต้องการสิ่งนี้ทั้งหมดเลย มีใครอยากจะโมโหบ้าง โมโหครั้งหนึ่งก็ทุกครั้งหนึ่ง เรารวยแล้วเราก็ยังโมโหอีก มันก็ยังไม่พ้นอยู่ดี เรารวยเราก็ยังคับแค้นอีกยังก็ยังวุ่นวายอีกทะเลาะกันอีก ตกลงที่สุดน่ะ เราต้องการอะไร กำหนดจิตจริงๆดูดิ ถ้าอาตมาไม่กำหนดอาตมา ต้องการจริงๆอาตมาต้องการแค่เปลือกทีแรก เปลือกชีวิตความมีทั้งหมดบนโลกใบนี้ นั่นคือความพรั่งพร้อมของการมีชีวิตอยู่ ที่เราเข้าใจสมบูรณ์แบบแล้ว perfect แล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วอะไรใช่ หัวใจ คำไม่ยาวนี่ หัวใจ หรือร่างกายกันแน่ กายนี้ต้องเน่านะบอกให้ฟัง แต่หัวใจจะไม่เน่า เราต้องการหัวใจ ที่เบ่งบาน เป็นผู้ตื่นเป็นผู้รู้ หรือตรัสรู้ตามพุทธะหรือบรรลุคุณธรรม เบื้องสูง นี่ไง เพราะตอนนี้อาตมาเดินมาถึงจุด ของชีวิตจริงๆแล้ว ไม่ได้มีของปลอมแล้ว แก่ก็แก่ไปตามวัยความจริง ไม่ได้เสริมไม่ได้แต่งอะไร ไปตามเหตุ ใช้ชีวิตก็ไม่ปรุงแต่งอะไร ให้เลอะเทอะ หรือฟุ้งซ่าน หรือมานั่งรำคาญ ใจกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่มากำลังอยู่โลกแห่งความจริงที่มีสมมุติและไม่ยึดติดแต่ใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งสมมุติ อย่างลงตัว อาตมาจึงเข้าใจเลยคำว่าฉันทะ ยินดีพอใจ ในสิ่งที่ตนมีตนได้และตนเป็น จิตมันถึงสงบ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดอยู่ ยึดอยู่ติดอยู่กับความมีความเป็น ไม่ใช่ เราอยู่กับปัจจุบันในแต่ละวัน แต่ละชั่วโมง แต่ละนาที แต่ละวินาที แล้วทำไมอาตมาต้องให้จิตอาตมา ต้องไปรับทุกข์ด้วย แค่กายนี่มันก็มีสภาพทุกข์อยู่ทั้งวันแล้ว แต่อาตมาจะปกป้องจิตดวงนี้ไว้ เพราะสิ่งนี้จะไม่เน่า ไม่เหม็น เราสามารถทำให้หมดจดบริสุทธิ์ได้ แล้วก็รู้แล้วว่า ในร่างกายเราสิ่งที่มีค่าที่สุด โยมดูนะเราเข้าใจเป็นเครื่องประดับเอามาประดับเลยโอ้มีราคามีค่า แบรนด์เนมเท่านั้น เป็นร้อยหลายสิบล้านก็ได้แต่ง แต่สิ่งมีค่ากว่านั้นอีก คือร่างกาย อวัยวะของเราทุกส่วน มีค่ากว่าเครื่องประดับอีก และสิ่งที่มีค่ากว่านั้นอีกของอวัยวะคือชีวิต เราถึงยอมเวลาหมอจะผ่าตรงไหนตัดตรงไหน ผ่าไปเลยถ้าตรงนี้เป็นมะเร็งก็ตัดไป ไปเสีย เพื่อรักษาชีวิต ต้องเสียเงินไหมเสียมีเงินต้องจ่าย มีที่ขายที่มีบ้านขายบ้านเมื่อถึงเวลานั้นแล้ว เพราะสิ่งนี้ มีค่ากว่า คือชีวิต อวัยวะแล้วก็ เครื่องประดับเงินทอง แต่สิ่งที่มีค่ากว่านั้นสำหรับอาตมาตอนนี้ ฟังดูเหมือนไม่ไม่น่าใช่ แต่มันมันใช่แล้วตอน ศีล อาตมากล้าพูดพระอริยะท่านรักษาศีลมากกว่ารักษาชีวิต ท่านจึงไม่ฆ่าใคร พระโมคคัลลานะยอมให้โจรห้าร้อยทุบตีจนกระดูกแตกแหลกเหลว ฤทธิ์มากที่สุดในระดับสาวกทั้งหลายรองจาก พระพุทธเจ้า แล้วทำไมให้โจรพวกนั้นมาทุบตีท่าน ท่านเคารพกรรม กรรมคือการกระทำ ในการที่ท่านเคยเบียดเบียน เศษวิบากของการทุบตีพ่อแม่ ในชาติหนึ่ง และท่านก็ต้องมารับ สำเร็จแล้วยังมีวิบากอยู่ ไม่ใช่ท่านไม่คิดจะหนีท่านเคยแล้ว หายตัวแล้วล่องหนแล้ว จนถึงว่าหายตัวเข้าไปในรูกุญแจแล้วนะ แต่สุดท้าย กรรมก็ยังตามท่านก็เลยบอกเอาละ ท่านก็ยอม ทำไมท่านไม่รักษาชีวิตและทำให้คนเหล่านั้น เป็นอะไรก็ได้ในเมื่อท่านอรหันต์แล้ว ก็เพราะอรหันต์แล้วจึงทำไม่ได้ ถึงมีมีดมาก็ไม่ใช่มีดเพื่อฆ่า แต่มีดเพื่อเอาไว้หั่นผักเอาไว้ทำประโยชน์เอาไว้ใช้สอย ท่านรักษาชีวิต ทุกๆชีวิต นี่คือพระอริยะจริงๆยอมรักษาศีลธรรม ยิ่งกว่าชีวิต อาตมาจึงบอกเข้าใจแล้ว เขาฆ่าเราเราไม่บาป แต่เราฆ่าเขาเราบาปพระอริยะถือคำนี้ เขาเบียดเบียนเราเราไม่บาปเราเบียดเบียนเขาเราบาป ท่านจะไม่ ไม่ละเมิด จึงไม่ไปทุกขติไง เพราะเหตุนี้ แต่ว่าศีลธรรมมีค่ากว่า สิ่งสมมุติทั้งหมดในโลกนี้ที่อ้างเอ่ยมาทั้งหมด และอาตมาจะไปไหนได้ถ้าอาตมาเข้าใจตรงนี้แล้ว หัวใจอาตมาก็ มันชัดเจนว่า ดวงจิตแบบนี้ ที่เราตามหาอยู่ไง เมื่อเรารู้เมื่อเราเจอแล้วเมื่อเราเห็นแล้ว อาตมาจะไม่ปล่อยแน่นอน ไม่ปล่อย เพราะนี่คือสิ่งที่เราตามหามา ถ้าโดยส่วนตัวที่พูดว่าไม่ใช่ชาติเดียว เราต้องสั่งสมวาสนามาแล้ว จึงมาอยู่ในผ้าโล่งกาสาวพัส แล้วก็แสวงหามรรคผลจริงๆไม่ใช่เป็นการทำเล่นๆไม่ใช่วันเดือนปี มันเป็นชาติเป็นภพไปนั่นแหละ แม้ชาตินี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ มันไม่ใช่บังเอิญ ที่จะมามานั่งเข้าฌานอยู่บอกบังเอิญเหรอไม่ใช่มาเจริญวิปัสสนาบอกบังเอิญเหรอ ไม่ ไม่ใช่ มันไม่มีอะไรบังเอิญในสิ่งที่เราทำซ้ำๆอยู่ แต่มันคือทางที่เราเลือก แล้วมันคือกรรมวิบากในชะตาที่เราต้อง เจอสิ่งนี้ จบ สุดท้าย สิ่งมีค่าสุดของเราคือศีลธรรม รองลงมาคือชีวิต รองลงมาคืออวัยวะ รองลงมาคือ ปัจจัยเครื่องอยู่อาศัย เพื่อให้เรา ไม่ต้องมีทุกขเวทนาที่บีบคั้น ไม่ใช่เพื่อหลง ตอนนี้ไม่ใช่เพื่อเป็นแต่เพื่อ อาศัยอยู่เพื่อให้เราได้ มีกำลังในการปฏิบัติประพฤติ ในพรหมจรรย์ นี่ถ้าเอ็กซเรย์หัวใจกันได้แล้วว่าถ้าใครมีธรรมแบบไหนมีรูปมีร่างได้ ดีเนาะมันจะได้รู้กันว่า หัวใจคนเป็นยังไงข้างในเป็นยังไงกัน แต่นี่ก็ เอ็กซเรย์ได้แค่อวัยวะที่เป็นรูป แต่คุณธรรมพลังงานมัน มันละเอียดกว่า เครื่องเอ็กซเรย์หรือเครื่องส่องทั้งหมด งั้นจากนี้ เราก็ ทำไปใครจะเดินจะนั่งจะยืน ใกล้สองทุ่มแล้วเราค่อยมา พบกันนะ โยมที่อยู่ทางบ้านใครจะมาก็มานะ ถ้ามานำพาทุก ไม่จำเป็นไม่อยากออกไปเลย ทุกวัน